ทำไมก่อนทำ IDP จึงต้องทำ Competency Gap Assessment เสียก่อน เคยสงสัยไหมครับ ใน EP นี้จะอธิบายให้ฟัง ในองค์กรที่เขาใช้ระบบ Competency หรือที่มักจะเรียกว่า Competency Based HRD หรือ Competency Based HRM มันหมายความว่าเอาระบบ Competency เนี่ย เอารายการความรู้ทักษะคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่ต้องใช้ตามตำแหน่งงานเนี่ย ไปใช้ในการบริหารทรัพยากรบุคคลที่เรียกว่า HRM เอาไปใช้ในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลที่เรียกว่า HRD เราก็เลยมักจะเรียกว่าใช้สมรรถนะเป็นฐานของการบริหารหรือการพัฒนาทรัพยากรบุคคล คราวนี้เมื่อใช้ระบบ Competency เนี่ย เขาก็มักจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องหนึ่งที่เป็นการพัฒนาบุคลากร และแนวทางของการพัฒนาบุคลากรที่เขานิยมทำกันตอนนี้ในองค์กรใหญ่ๆ ในองค์กรชั้นนำทั้งหลายเนี่ยคือการพัฒนาที่เน้นไปที่ตัวบุคคล เน้นไปที่ตามตำแหน่งนะครับ เรียกว่าการวางแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคล ที่เรามักจะเรียกกันเป็นชื่อย่อๆว่า IDP IDP เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Individual Development Plan หรือพูดง่ายๆก็คือจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลนั่นเองนะครับ พอองค์กรเขาใช้ระบบ Competency เนี่ยเขาก็จะทำการประเมินอันหนึ่งก่อน ท่านลองนึกตามดูนะ ท่านลองนึกตามดูก่อนนะ ก่อนที่เราจะพัฒนาบุคลากรรายใดตำแหน่งใดก็ตามเนี่ย เราจำเป็นจะต้องระบุพฤติกรรมการปฏิบัติที่คาดหวังสำหรับตำแหน่งงานนั้นเสียก่อน โอเคไหมครับ ถ้าเราใช้ระบบ Competency เนี่ย ก็แปลว่าเราต้องกำหนดสิ่งที่เรียกว่าตัวชี้วัดพฤติกรรมของรายการ Competency หรือรายการสมรรถนะในระดับที่คาดหวังตามตำแหน่งหรือคาดหวังตามความเชี่ยวชาญก็ได้กำหนดไว้เสียก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปทำการประเมินดูว่าที่เป็นอยู่ของพนักงานณปัจจุบันณเวลาเนี้ยที่ทำการประเมินเนี่ยมันเทียบเคียงได้เพียงใดกับพฤติกรรมการปฏิบัติที่คาดหวังโอเคไหมครับ ผลการประเมินเนี่ยมันก็จะออกมาใน3ลักษณะเท่านั้นแหละ คือพนักงานเนี่ยมีพฤติกรรมการปฏิบัติอย่างที่คาดหวัง หรือพนักงานมีพฤติกรรมการปฏิบัติยังไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง คือต่ำกว่าที่คาดหวังแหละหรือว่าอีกกรณีหนึ่งซึ่งแตกต่างไปคนละทางเลยก็คือ พนักงานมีพฤติกรรมการปฏิบัติ สูงกว่าที่คาดหวัง เกินกว่าที่คาดหวัง โอเคไหมครับ การทำแบบนี้การประเมินให้รู้ว่าณเวลาปัจจุบันเนี่ย พนักงานมีสมรรถนะ ซึ่งดูจากตัวชี้วัดพฤติกรรม ของสมรรถนะที่ต้องการตามตำแหน่งเนี่ย ต่ำกว่าเท่ากับหรือสูงกว่าที่คาดหวังเนี่ยเราเรียกว่าการประเมินช่องว่างสมรรถนะ โอเคไหมครับ เมื่อเราจะวางแผน พัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลเนี่ย หรือที่เรียกว่าการทำ IDP เนี่ย เราจึงจะต้องทำให้รู้ก่อนโดยการประเมินว่าพนักงานเนี่ย มีพฤติกรรมการปฏิบัติ เป็นอย่างไร มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับที่เราคาดหวังด้วยการทำสิ่งที่เรียกว่าการประเมินช่องว่างสมรรถนะ Competency Gap Assessment ในชื่อเรียกภาษาอังกฤษนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ค่อยเอาไปวางแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลเช่น ตัวชี้วัดพฤติกรรมใดๆในสมรรถนะรายการใดๆก็แล้วแต่นะครับที่ต่ำกว่าที่คาดหวังก็เอาไปวางแผนพัฒนา โอเคไหมครับหรือตัวชี้วัดพฤติกรรมใดก็แล้วแต่ ที่ สูงกว่าที่คาดหวังก็เอาไปวางแผนพัฒนาได้เช่นเดียวกันอันนี้เรียกว่าการพัฒนาที่เน้นจุดแข็งเพราะสิ่งที่ทำได้ดีกว่าที่คาดหวังเนี่ยเราเรียกว่าเป็นจุดแข็ง ส่วนสิ่งที่ทำได้ยังต่ำกว่าที่คาดหวังเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นจุดอ่อน อันนี้แหละครับ คือ เหตุผลว่าทำไม องค์กรที่เขาใช้ระบบ Competency เนี่ย เขาจึงจะทำการประเมินช่องว่างสมรรถนะหรือ Competency Gap Assessment แล้วค่อยเอาผลไปใช้ในการทำ IDP คราวนี้ถ้าองค์กรของท่าน กำหนด Competency แน่นอนครับมันจะต้องมีการกำหนด ตัวชี้วัดพฤติกรรมของรายการสมรรถนะใดๆก็ตามที่ต้องมีตามตำแหน่ง โอเคไหมครับ แล้วเขาก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เขาทำคือเขาจะทำแบบประเมินช่องว่างสมรรถนะไว้มีเกณฑ์มีอะไรต่างๆนะครับ เราจึงจะทำการประเมินช่องว่างสมรรถนะก่อน หลายองค์กรเนี่ยเขาก็ไม่ทำการประเมินช่องว่างสมรรถนะแยกออกมานะเขาก็เอาผลจากการประเมิน รายการ competency ที่เป็นส่วนหนึ่งของ การประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีเนี่ยมาใช้ในการวางแผนพัฒนาเลยซึ่งก็ไม่มีปัญหาครับ มันจะอาจจะมีข้อติดขัดหรืออาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างตรงที่ว่า ถ้า เกณฑ์การประเมินไม่ดี นะครับหรือตัวชี้วัดพฤติกรรมมันกำหนดไว้ไม่ดี คนที่เป็นหัวหน้างานที่จะประเมินเพื่อ ให้คุณให้โทษอะเนาะประเมินเพื่อที่จะขึ้นเงินเดือนจ่ายโบนัสให้กับพนักงานเนี่ยก็จะรู้สึก ตะขิดตะขวงนิดหน่อยคือไม่อยากให้น้องลูกน้องของตัวเองเนี่ย ได้ผลงานออกมาต่ำเกินควรอะเอาแบบนี้ก็แล้วกันเพราะมันกระทบกับตัวของน้องนะครับ ดังนั้นเนี่ย หากเราจะมองว่าเราจะเอาผลจากการประเมินการปฏิบัติงานเนี่ยเอาไปใช้ในการทำ IDP แต่บางทีมันยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ในทางหนึ่งถ้าเกิดสมมติ เราอะทำการ ประเมินช่องว่างสมรรถนะเต็มที่เลยนะ แล้วก็บอกน้องว่าเราจะเอาข้อมูลไปใช้ในการวางแผนพัฒนาเนี่ย ผมคิดว่าบางทีความรู้สึกมันดีกว่า หัวหน้าก็จะประเมินได้เต็มที่ เพราะมันเอาไปวางแผนพัฒนาไง มันมีแต่ให้คุณนะไม่ได้ให้โทษกับพนักงาน ดังนั้นหลาย ๆ องค์กรโดยเฉพาะองค์กรภาครัฐและวิสาหกิจเนี่ยหากไม่ติดว่า ตามแนวทางปฏิบัติจะต้องทำ Competency Gap Assessment เท่านั้นนะ ผมว่าเขาก็จะดูก่อนว่าการประเมินผลการปฏิบัติงานเป็นแบบไหน ต่อให้เกณฑ์ดี ต่อให้เงื่อนไขดีตัวชี้วัดพฤติกรรมดี มันก็อยู่ที่ตัวของผู้ประเมินอีกนั่นแหละ ว่าจะกล้าที่จะประเมินแบบตรงไปตรงมาไหมนะครับ เพราะมันอาจจะต้องมี evidence มีหลักฐานมาโชว์มาคุยกับน้องนะครับ ดังนั้นก็พอทราบแล้วเนาะว่าทำไมองค์กรที่เขาทำ IDP เนี่ยเขาจึงต้องทำ Competency Gap Assessment ก่อน มันก็เชื่อมโยงกับระบบสมรรถนะอย่างที่ว่าไป แต่ถ้าสมมติว่าองค์กรไหนที่เขาไม่ได้ทำ Competency Gap Assessment งั้นก็แปลว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้ระบบ Competency ก็ได้นะ แต่ก็จะมีการทำสิ่งเรียกว่า Gap Assessment อยู่ดีนะครับ เอาไว้เดี๋ยวใน EP หน้าเดี๋ยวมาคุยให้ฟังกันแล้วกันว่า บางองค์กรที่เขาไม่ได้ใช้ Competency เนี่ยเขาก็จะทำการประเมินช่องว่าง แล้วเอาข้อมูลจากการประเมินช่องว่างเนี่ยมาทำ IDP แต่เขาจะประเมินอะไร เดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมติดตามใน EP ถัดๆไปนะครับ